สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ประจำวันจันทร์นั่นเองครับ หลังจากที่เราผ่านไปแล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ย ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เจออะไร ห้าศูนย์หกศูนย์เออ
ห้าศูนย์หกศูนย์ใช่
วันนี้ตามขั้น
ครับ
เขาเรียกว่า step ตามขั้นบันไดชึบชึบวันนี้ ห้าศูนย์หกศูนย์ เจอกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti วงเล็บว่า แรม แปด กิก
ครับ สเปค
นะครับวันนี้ถ้าคุณเลือก ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ มันอัพเลยละ
ครับ
ซีลมเดิมอย่าใช้นะ
ช อา
ไม่ได้นะ
ก็อัปไป
Delta เอ สี่สิบ
ครับ
OCYPUS บอร์ด B ห้าศูนย์หกศูนย์ ก่อน
อา
แรม สามสิบสอง ห้าร้อย กิก นี่เพิ่ม storage นิดนึงก็ยังดี หกร้อยห้าสิบ
ครับผม
วัตต์ตรงนี้
สองหมื่นหกพัน นะ
สองหมื่นหกพัน
ราคาดีนะ นะครับ
แต่ถ้าสมมติว่าพี่เปาครับ ผมอยากได้ Ti ครับ
ไอ้ Ti ต่อท้าย
แต่เป็นตัว แปด กิกนะครับ ไม่ใช่ตัวสิบหก
อืม
กิก ราคาจะที่ สองหมื่นเก้าพัน เอาเป็นนะ
อะ
Full เอช ดี
ครับ
Extreme ดิบไหม
อา ดิบเลย โอเค
ดิบนะครับ
อา แรงกว่า ของแท้นะ
สามพัน
แต่ สามพัน นะ
แต่ สามพัน อะ
อืม
สูงแล้วสูงกว่า
ครับ
หรือเปล่าโอ้ก็ค่อนฉี่นะคุณคิวครับก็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 มีเนื้อหนังมังสาอยู่นะ
อืม เออ อืม ก็
ก็ตามนี้แล้วกัน
ตามเงินเลยครับ
แถมให้ ทู เค แล้วกันว่าไม่มี ดี แอล
อ๋อ แหก ๆ ๆ อะ
Forza ก็มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้น
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็จะประมาณนี้
ครับ
คร่าวๆ ผมให้คร่าวๆแล้วกัน Full เอช ดี Ultra
คุณเนียนตามหมดเลยนะครับ
สิบ เฟรม
ต่างกันตรงนี้ สามพัน นะ นะครับ ก็
โอ้ยคิว ถ้าอย่างเงี้ยจะดัน Ti ยังไงครับ
นั่นน่ะสิ
สามพัน อย่างเงี้ย
<chuckles>
แล้วต่าง สิบ เฟรมเนี่ย
อืม
ดันยังไงก่อน สิบ เฟรมเว้ย
ครับผม
นะครับ
อะ ทู เค ทู เค
ทู เค Optimize มาดีมาก
อื้อฮือ
ทู เค วี แรมกิน หก กิก ชิดมาก
เออ
ทู เค ฟิล์มเฟรมชิดชาด
ห้า เฟรมเอง
แปด เฟรม
เท่านี้เอง
แปด เฟรม วิดดี
พับจี อุ๊ย ดีครับ
เอา Full เอช ดี Ultra ไปก่อนแล้วกันนะ ต่างครับ แต่แบบ
อื้อฮือ อื้อฮือ ก็
นี่นี่ สามพัน นี้ไปได้ไกลนะคิว
อาใช่ ๆ
อ่า Full เอชดี
Very Low
Very Low แล้วเนี่ยก็
ก็คงจะ
ก็
เท่ากันเลย
ก็ same ไหม
ใช่ น่าจะ ศูนย์ศูนย์ นะ ศูนย์ศูนย์ นะ อะไรก็ไม่รู้
same
เหมือนกันแหละ
same ไหม
อะ
ทู เค ไอ้ Full เอช ดี ป่ะ
Full เอช ดี ก่อนครับ Full เอช ดี ก่อน โอเค Full เอช ดี Ultimate ครับ
เอา Full เอช ดี Ultimate นะ
อืม ก็น่าจะ สิบยี่สิบ เฟรมแหละนะครับ
โดน โดน โดนเหมือนเดิมเนี่ยโดนเยอะ เห็นป่ะ โดนเยอะ อือหือคิว
ร้อยสี่ ร้อยยี่สิบ
เกมนี้มีต่าง สิบ เฟรม ยี่สิบ เฟรมอยู่นะ
ครับผม
อันนี้ก็คือได้อยู่แต่ก็แล้วแต่นะ อันนี้ Ti ถือว่าชนะนะ
ครับผม
โอ้โห นี่กูตาย
ดี แอล เอส Balance Frame Gen นะ
อือหือ เท่าไหร่วะหูพุ่งกระจายเล่นดีทั้งคู่งบหมื่นห้าเอาการ์ด ซี พี ยู การ์ดจออะไรดีครับหมื่นห้าหรอ ไอ ห้า สอง ศูนย์ เอฟ สามศูนย์ห้าศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหก ประมาณนี้นะ กูเก็บนิ่มจัดไอคิว ไม่ไหวกับกูสักตัวระยะไกลอะระยะเผาขนอะดูดิ
ยิงฟรีเชียว
ขนไหม้หมดแล้วอะ easy จัดอะ จี จี อะ จี จี อะดูดูดิมึงดูโดนดิ Full เอชดีครับ
อืม Full เอช ดี พลังดิบก่อนนะ ครับ
Very high ครับ
ไม่ได้หาย นะ
เฮ้ย ไม่ใช่ผมเฮ้ยคือตรงแบบว่ามันไม่ค่อยต่าง
อ่า
เอาอันนี้ไม่ฉีกนะ
ครับผมภาพหาจะได้ไม่
อันนี้หกเฟรมเอาประมาณสิบเฟรมอะ
อ่า
โอ้โหแต่จะบอกว่า Full เอช ดี เนี่ยคุณคิว
ครับ
เฮ้ยสูงเหมือนกันอันนี้อันนี้ diff เหมือนกันนะคิวนะ
ได้เห็นได้เห็นนะครับ
ได้เห็นได้เห็นในเนื้อในหนังในเนื้อในหนังบางสานะ
ประมาณสิบห้าเฟรมยี่สิบเฟรมอยู่ อ่ะ
อ่ะอันนี้เราเปิด frame gen ทู เอ็กซ์ ครับจอหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์ปรับเกมหนึ่งร้อยแปดสิบเท่าจอทำไมภาพยังไม่ลื่นครับถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบเฟรมบนจอหนึ่งร้อยแปดสิบเฮิร์ตซ์แล้วยังไม่ลื่นอีกเนี่ย
โอ้โห อันนี้ก็
อันนี้มันยังไงวะมันมันต้องอันนี้แค่ร้อยห้าสิบนี้ยังก็ลื่นจนหนูแทบแตกนะครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่แล้ว อืม
ไปปรับยังไงครับเนาะคือต้องทำจากว่าถ้าพลังเด็กมันไม่ต่างอ่ะมันจะมันจะไม่ต่างหมดเลยเว้ย
เห็นไหม ไม่ต่าง
เนี่ยก็ต่างแต่ว่าแถวบ้านผมเรียก
นิดหน่อย
same แล้วกัน
ใช่
เสมอ
นิดเดียวนะครับ
ประมาณเนี้ย
อ่ะ Full เอช ดี ครับ High พอ High พอ
ปรับอะไรปรับ high เดียว Quality Balance เป็น high
ทู เอ็กซ์ ก่อนนะครับ
เออ
เลเป็น High นะอ่ะ
อันนี้ต่างนะอันนี้ว่าไม่ได้นะ
อ้าว อันนี้ชัดเจนเลย ประมาณสิบกว่าเฟรมได้เลยนะครับ ยี่สิบเฟรมก็มี
เออ
อ่ะ ทรี เอ็กซ์
ที เอ็กซ์ เนี่ย ที เอ็กซ์ แล้วเนี่ยไม่มีไม่มีนี่นะ
ไม่มีพุทแรกนะครับ
ก็สูงกว่าแล้ว ที เอ็กซ์ แล้วคุณคิว
ใช่ครับ อ่ะ โฟร์ เอ็กซ์ อ่ะ สุดท้ายนะครับ
อืม
อุ๊ย อันนี้ไม่ ไม่ขึ้นแล้วหรือเปล่า
แนะนำบอร์ดโอ้นี่สูงอันนี้อันนี้อันนี้ห้าสูงสนใจกัน
อืม
โฟร์ เอ็กซ์ ต่างนะ
ต่างเยอะเลย
โอเค เอาไปอะไรว่ามา Full เอช ดี เดีย balance แป๊บนึงนะ
อ่ะทู เอ็กซ์ ก่อนละกัน
ทู เอ็กซ์ ก่อนแล้วกันอันเนี้ยเมื่อเปิด Frame Gen ทู เอ็กซ์ สูงทั้งคู่
ครับผม แต่ ห้าศูนย์หก Ti สูงกว่า
แต่ห้าศูนย์ศูนย์ใจสูงกว่าครับ
ครับผม
เมื่อ ทู เอ็กซ์ นะเห็นไหมอันนี้เมื่อ
อ่า
ทู เอ็กซ์
เออ
อ่า
ได้เห็นนะ
โฟร์ เอ็กซ์ ล่างสุด
โอ้ โฟร์ เอ็กซ์ นี่ต่างกันฉีกเลยนะ โฟร์ เอ็กซ์ ครับ
ผมว่าดีคู่ครับ
สามสิบ เฟรมอยู่
สามสิบเฟรมแต่สูงทั้งคู่
ครับผม
นี่คือ โฟร์ เอ็กซ์
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ Full เอช ดี
โฟร์ เอช ดี แป๊บนึงนะอันนี้คือ ทู เอ็กซ์
ครับ
การทำงานเนี่ยเวลาที่ที่ test แบบว่าผมอยาก test มากนะไม่ใช่ผมไม่เอาใจสายคนทำงานผมเอาใจนะแต่
แต่พอเราหยิบงานมางานหนึ่งเนี่ย
ใช่
มันก็ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่มีทางเหมือนลูกค้าอยู่แล้ว
ขนาดรูปอะ
อืม
multi-layer layer แต่ละรูปยังไม่เท่ากันเลยอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
มันยากครับอันนี้ต้องขอความเห็นใจด้วยแต่ต้องคู่ไหวคู่นะ
อืม ครับ อ่ะ โฟร์ เอ็กซ์ สุดท้าย มา ดูถ้าจะแพ้หมดเลยนะ
โฟร์ เอ็กซ์แพ้นะ
ตามนี้ แต่แพ้ที่ ยี่สิบ เฟรมเท่ากันหมดเลยนะครับ อ่ะ ไออะไรนะ มาเฟีย นะครับ Epic
เดียว balance
เดียว balance frame gen ครับ
ถูกป่ะอันนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้ามัน run แค่ร้อยเฟรม มันก็ใช้แค่ร้อยหนึ่งนะครับ
เออ
แต่ว่ามันก็โอเคอ่ะ
นึกออกป่ะ
อืม มันเสียบได้หมดแหละ กี่เฮิร์ตซ์ก็เสียบได้นะครับนะ
อันนี้มันก็ต่างอะไรนะ
อืม เกมนี้ไม่ฉีก เอ่อ สไปเดอร์แมนก็ได้นะครับ เดียว balance
ทู เอ็กซ์
เอาสุดไปเลยครับ
ถูกป่ะถูกแล้วใช่ป่ะ
ถูกแล้วครับตรงนี้ อ่ะ very high ครับ อ่า
โอเค
เออ
หรือว่าอันนี้เป็น ทู เอ็กซ์ นะ
เป็น ทู เอ็กซ์ ครับ
อีกขอขอ
<coughs>
frame โฟร์ เอ็กซ์
อืม
เจียบร้าน ทู เอ็กซ์
ครับผม ปรับ Ultra Nightmare
ใช่ อันนี้คืออะไรคิว ทู เอ็กซ์
อันนี้คือ ทู เอ็กซ์ ก่อน
Ultra Nightmare
balance balance นะครับ
อัพ balance Ultra Nightmare
อ่า โอ้ยก่อน อ่ะดูนี่ก็ต่างอยู่นะ
ก็ต่างอยู่นะ แต่ศูนย์ทั้งคู่นะ
สูงทั้งคู่ครับ ตั้งแต่วัน อ่ะ ไอ้ ที เอ็กซ์ นะครับ
ก็ประมาณสี่สิบเฟรม
ก็ยี่สิบ เฟรมประมาณนะ เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ยี่สิบสามสิบ เฟรม ก็ไม่ได้อะไร ว้าวเหมือนเกมอื่น อ่ะ
ได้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 
สุดท้าย โฟร์ เอ็กซ์ ครับ อืม อืม
ใช่ ไอ คิว เท่าไหร่เนี่ย
พอๆกัน
พอๆกัน
อืม พอๆกัน อ่ะตุย อ่ะแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยอ่ะต่างกันประมาณนี้
เต็มหน้าได้ขอบอ่ะ
ต่างประมาณนี้
<laughs>
ดังนั้นวันนี้ครับ ตัวคุ้มค่าอย่าง RTX ห้าศูนย์หกศูนย์
ครับผม ตัวฮิต ตัวฮิต
ตัวฮิตมาเจอกับรุ่นพี่อย่าง ห้าศูนย์ศูนย์ Ti
นี่ฮะ
ถ้าเอาตามด้วยความสัตย์จริงนะคุณคิว
ครับ
ห้าศูนย์หกศูนย์ ขายดีกว่า ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti
โอเค ซี พี ยู ก็
ซี พี ยู ครับ
เหมือนเดิมนะครับ
สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ วันนี้ปกติ บอร์ด B ปกติครับเทลศูนย์
ครับ เจ็ดศูนย์เอ็ม
เอ็ม ดีสาม เอช พี ปกติ แรม
ครับ
สามสิบสอง ปกติ
ดี อาร์ ไฟว์เหมือนเดิมนะครับ
นะครับ ใช่ power หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบพัทบรอนปกติ ASUS ครับ ASUS Prime ประกัน หก ปี
ครับ
แล้วก็ซิงค์ลมตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคุณคิวครับ
อ่า พัดลม เดียว
OCYPUS Delta เอ สี่สิบ บี เค Black พัดลมเดียว เก้าร้อยเก้าสิบ บาทตรงนี้
ครับผม
แล้วก็ตอเลดครับตอเลดหนึ่ง ห้าร้อยกิกเหมือนกันนะครับวันนี้อ่ะประมาณนี้ถือว่าตอบชัดเจนละ
อ่า ครับผม
ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สุดท้ายเลือกอะไรก็เลือกได้ซื้อที่ iHAVECPU มีขายทั้งคู่
ครับผม
ราคาต่างกัน สามพัน วันนี้ระหว่าง ห้าศูนย์ศูนย์ Ti กับ ห้าศูนย์ศูนย์ วันนี้จะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวว่ากันแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ